งาน gamescom asia x Thailand Game Show ปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของการผนึกกำลังระหว่างสองมหกรรมเกมระดับโลก ได้เปิดฉากขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ธีม World of Gaming โดยมีรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเปิดงาน เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมของไทยสู่เวทีโลก และเป็นส่วนหนึ่งของ New S-Curve ของประเทศ โดยภายในงานได้รวบรวมค่ายเกมชั้นนำจากทั่วโลก มาจัดแสดงคอนเทนต์และเดโมใหม่ พร้อมจัดเต็มโซนความบันเทิง การแข่งขัน อีสปอร์ต และการประกวดคอสเพลย์ โซนจัดแสดงผลงานเกมไทย และพื้นที่ธุรกิจเพื่อเชื่อมโยงนักพัฒนาและนักลงทุน
จริงๆวันนี้ก็ได้รับเชิญมาเปิดงาน World of Gaming เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชม ที่ผู้จัดเนี่ยได้จัดงานระดับโลกที่มีคนจากทั่วโลกมา งานเรื่อง World of Gaming นี้นะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าผมบอกว่านี่คือมันเป็นการเรื่องความคิดสร้างสรรค์ อันนี้คือเราเนี่ยรัฐบาลเรามี เรื่องของพยายามเราการลงทุนเพื่ออนาคตนะ นอกจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เมื่อเช้ามีการประชุมเรื่อง บี โอ ไอ ก่อนที่จะมานี่เนี่ยก็เราลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จะอุตสาหกรรมใหม่ในอนาคต ผมก็วันนี้ได้มาเปิด งานวันนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเนี่ยคือทักษะที่เป็นเรื่องเรียกว่า soft skill เนี่ยและเด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นโอกาสในการที่จะเชื่อมโยงนอกจากพัฒนาทักษะเรื่อง reskill ของคนไทยเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะส่งเสริมเด็กไทยยังไงเพราะว่าผมว่านอกจากเราพัฒนาเรื่องทักษะที่เป็น hard skill เช่น เอ ไอ แล้วเนี่ย ในด้าน soft skill เนี่ยทักษะที่เป็น ที่เป็นเรื่องความเป็นมนุษย์เนี่ย และคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเนี่ยและเด็กไทยก็เก่งเราก็จะพยายามสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับเมื่อกี้ได้คุยกับท่านผอ.เดป้ารักษาการผอ.เดป้าผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ส่งเสริมได้นะครับแล้วก็มันจะทำให้เราไม่ใช่แค่ส่งเสริมเด็กไทยให้เก่งขึ้นแต่มันจะเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยเมื่อกี้ผมได้กล่าวพูดในสปีชว่า ถ้าเราสามารถให้เกมเมอร์ต่างๆหรือว่าคนพัฒนาเกมจากทั่วโลกเขามีโอกาสมาเมืองไทยเนี่ยถ้าเราสามารถเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยความเป็นไทยเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยคนทั่วโลกจะได้รู้จักกันมากขึ้นตรงนี้ผมบอกว่ายุคของผมเนี่ยเราเล่นเกมได้เฉพาะแค่เกมกด แต่เด็กสมัยนี้มันสามารถเชื่อมโยงไปถึงทั้งโลกคนทั้งโลกที่ไม่มีโอกาสมาประเทศไทยจะได้รู้จักประเทศไทยผ่านเกมเหมือนที่เราก็รู้จักประเทศต่างๆผ่านหนังต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูดแต่วันนี้มันเป็นโลกยุคใหม่ใช้ดิจิทัล และเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นมากับเกม อันนี้ผมคิดว่าก็จะเอาไอเดียต่างๆ เหล่านี้ไปต่อยอดนะครับ
งานนี้เริ่มต้นกันอีกครั้งแล้วนะฮะ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ นี่คือ gamescom Asia Thailand Game Show หลายคนได้ยินการแถลงข่าวการเปิดตัวนะฮะ หลายครั้งเราเป็นงานไทยที่จัดในไทยมาอย่างยาวนาน นี่ สิบเก้า ปีแล้วนะครับ อยู่ๆ แล้วก็มีเพื่อนใหม่จากเยอรมนีนะครับ ก็คือ Gamescom ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเรื่องของเกมนะครับ เขาใหญ่กว่าเรา สิบ เท่า และวันนี้เขายินดีที่จะมาจัดร่วมกับเรา เพื่อเราใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ และถือว่าเป็นมุมมองการยกระดับที่น่าสนใจมากของอุตสาหกรรมเกม นักเล่นเกมจะกลายเป็นนักธุรกิจเกมได้ เป็นผู้สร้างสรรค์เกมได้ เพราะว่าด้านบนนะครับ บริเวณชั้นหนึ่งเหนืองานเนี่ยใน Plenary Hall เนี่ยเรามีการทำ Business Area ก็คือการเจรจาการค้า ซึ่งตอนนี้เห็นผลแล้วตั้งแต่เริ่มเมื่อวานนะครับ เรามีบริษัทเกมโลกเดินเข้ามาหาบูธไทย Pavilion ซึ่งเป็นบูธของบริษัทไทยจำนวนมากเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะทางดีป้ารวบรวมมา แล้วก็มาจัดแสดงอย่างเต็มภาคภูมิ ยื่นนามบัตรกันจนเรียกว่านามบัตรหมดนะครับ เพื่อให้ทั้งโลกเนี่ยได้เห็นว่าเรามีอุตสาหกรรมนี้อยู่ในบ้านเรา นี่คืออุตสาหกรรมที่สร้างสรรค์ เป็นเรื่องที่คิดได้โดยคนที่มีประสบการณ์ในการเล่นเพียงพอ แล้วก็แสวงหากระบวนการการสร้างสรรค์ได้ด้วยนะ ไม่ได้ว่าเล่นอย่างเดียว เขียนโปรแกรม เขียนโค้ด ใส่ครีเอทีฟ ใส่มุมมองใหม่ๆ ต่อโลกของเกมนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นเกมใหม่ๆ เมื่อวานผมเจอน้องสาวคนหนึ่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะ ชื่อน้องแอน ทำเกมน่ารักมากเลย เป็นเกมคาเฟ่เล็กๆนะครับ อยู่บนหน้าจอทำงานไปด้วยได้ และมีคาเฟ่เลี้ยงอยู่ cast ออก YouTube เป็นเหมือนถ่ายทอดสด ใครมาคอมเมนต์กลายเป็นตัวละครกลับเข้ามาในเกม อันนี้ถือว่าเราส่งเสริมศักยภาพของเยาวชนไทยอย่างมากนะครับทำให้วันนี้โลกเห็นแล้วว่าตลาดเกมเนี่ยกำลังกำลังย้ายฐานมาคุยกันที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นความภูมิใจสูงสุดของผู้จัดในปีนี้เลยครับ
อย่างแรกเลยผมว่าปีนี้เนี่ยสิ่งที่พิเศษก็คือว่าเราได้ อ่าบริษัทเกมระดับโลกนะครับเข้ามาต้องเรียกว่าครบเลยก็ได้
จำนวนมากอ่าใช่ใช่เก้าสิบ
ต้องบอกเยอะมากๆนะครับ
ประเทศนะที่มากัน
โดยโดยเป็นเกมใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีการเปิดให้เล่นที่ไหนเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างเกมที่เพิ่ง launch ไปอย่างอ่า Donkey Kong Bonanza เนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ launch Bonanza ที่มีภาษาไทย
อืม
นะครับซึ่งซึ่งก็นี่ก็เป็นอะไรที่อ่าเป็นอ่าผมเรียก symbolic แล้วกันในการที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับและให้ความสำคัญโดยบริษัทเกมนานาชาติระดับโลกนะครับ
อ่า อ่าใช่
ส่วนที่ สอง ผมว่ามันเป็นการอ่าผนวกจุดแข็งเก่าของ Thailand Game Show นะครับกับจุดแข็งของ gamescom Asia ในเรื่องของภาคธุรกิจนะครับ สุดท้ายถ้าเราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสอย่างที่ผอนัทได้ได้เรียนบนบนเวทีนะครับว่าอุตสาหกรรมที่มาจากเกมไทยเนี่ยเป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับทำไมเราไม่ทำมันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ เมื่อเรามีนักเล่นเต็มเนี่ย
เมื่อเรามีนักเล่นเต็มไปหมดนะครับ
เต็มไปหมดอ่า
อันนี้สำหรับเราเนี่ยเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่เราพัฒนาเกมเกมเมอร์ของไทยเนี่ยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนตรง กับคนที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานนะครับ ส่วนที่ สาม ผมว่าใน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 อันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างเป็นเป็นจุดภูมิใจอันนึงคือเราได้อย่างคุณเกลนมาเนี่ยซึ่งถือว่าถ้าถ้าเป็นดาราฮอลลีวูดนี่ก็ระดับแบรดพิตต์เนาะ
ระดับเมลกิฟสันเลยหน้าเหมือนพอดีเกลนสโกฟิลผู้สร้าง Call of Duty
เมลกิฟสันนะ เออแบบมันคือคือมันเป็นตัวที่บอกว่าทำให้เราเนี่ยได้หาคนที่มาให้นักพัฒนาเกมหรือแม้กระทั่งเยาวชนบ้านเราอะนะครับ
อ่า
ได้ฟังและรู้สึก
Inspire อืม
inspire เริ่มด้วย inspiration นะครับอย่างที่ท่านรองอรองนายกบอกว่า
ใช่
inspiration มันเกิดจากการที่ได้สืบได้เสพ
อืมได้เห็นกับตาอืม
นะครับได้เห็นได้ทำ
อืม
นะครับงั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการผนวกหลาย ๆ ส่วนเข้าด้วยกันตั้งแต่ภาคเอกชนทางทีมงาน organizer ทั้ง สาม ท่าน
ครับ
รวมถึงนะครับ global gamer และ global publisher และ global company ทั้งหลายเนี่ยรวมเข้ามาแล้วหวังว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็น global gaming hub จริง ๆ ในอนาคตอันใกล้ครับ
นี่
All I want to say is that really happy that you managed to bring gamescom Asia here to Thailand, found such wonderful partners in Thailand Game Show. Um, and I think the spirit here and the vibrancy and uh, atmosphere is fantastic. So um, I would like to invite everyone to come have a look what's happening here. And uh, this is just the beginning. Yeah? We are up to something big for the Thai game industry and for the game industry in Asia.
แปลสั้นๆแล้วกันเขาบอกเราหล่อมากฮะขอบคุณที่ให้ร่วมด้วย <laughs> นะแล้วก็มันเกิดขึ้นแล้วฮะ it's happening โลกทั้งโลกหันมามองพวกเราแล้วในเรื่องของเกมนะครับ ต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ไทยฟู้ดแต่จะมีไทยเกมด้วย จะมีภาษาใหม่ๆ มีมุมมองใหม่ๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศของเราในสื่อดิจิทัลต่อไปทั้งโลกนะครับ ตอนนี้ทั้งโลกมองตลาดบ้านเราพื้นที่สำคัญคือกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่การร่วมมือความสร้างสรรค์ การทำเกมต่อไปในอนาคตมันเกิดขึ้นแล้วครับ มาให้ได้นะครับ ถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ งาน gamescom Asia Thailand Game Show นะครับ แต่เดิมนะครับ ทุกคนที่ติดตามงานจะทราบว่าตัวเลขของผู้เข้างานเราเติบโตขึ้นทุกปีนะเรามีอยู่แสนแปดหมื่นที่จะเข้ามาในปีผ่านๆมาเนี่ยนะเติบโตมาจนเราเรียกว่าพีคสุดแล้ว แล้วมันไม่โตต่อแล้ว ครั้งนี้เรามี Gamescom มาจับมือด้วย เราคาดหวังทะลุ สองแสน คนใน สี่ วันนี้ ซึ่งเริ่มไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันแรกของโซน Entertainment ที่เราจัดเป็นนิทรรศการขนาดใหญ่ สามหมื่น ตารางเมตรเนี่ยนะครับ พร้อมรองรับทุกคนที่จะเข้ามาสนุกกันตลอด สาม วันนะที่เหลือนี้นะครับ แล้วก็จะไปถึงวันอาทิตย์ เราก็จะประกาศตัวเลขในวันนั้นนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่นับสดนะครับ จากการผ่านประตูผ่านระบบ counting ตั๋วนะซึ่งก็เที่ยงตรงมากนะครับ แล้วเราก็จะประกาศมาเลยว่ามีกี่คนที่เข้างานของเราในครั้งนี้ถือว่ามาร่วมสร้างปรากฏการณ์ร่วมกัน
To stay. So this is a long-term partnership. We are not coming here for short term. We see the potential in Thailand,
อืม
and uh, we are here with gamescom Asia to stay together with our partners.
อ่า พันธมิตรระยะยาวฮะไม่ได้สั้นฮะฉะนั้นไม่ได้มาปีเดียวจะมายาวๆไปเลย ย้ายฐานให้เรื่องเกมมาเกิดขึ้นที่กรุงเทพครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว